ปู่ย่าตายายที่อพยพมาจากโคราชทางโนนสูง ก็คือจะมามาเห็นหนองน้ำนี่ก็จะมาตั้งรกรากอยู่ อาจจะมีดินเหนียวที่พอทำประกอบอาชีพได้ บรรพบุรุษเพิ่นก็เลยมายึดอยู่ตรงนี้ อาศัยอยู่ตรงนี้ล่ะจ้ะเป็นอาชีพที่อาชีพหนึ่งที่ทำมาหากิน แต่ก่อนน่ะทำกันหมดทั้งหมู่บ้านสมัยแม่เป็นเด็กน้อยนั่นคนเฒ่าคนแก่พ่อแม่ก็พาปั้นหม้อ เป็นอาชีพขายแลกข้าวเอาไว้แลกข้าวกินอะไรอย่างเงี้ยน่ะไปค้าขายหม้อตกลูกละสิบบาทห้าบาทเองสมัยนั้น
แล้วดินที่ปั้นหม้อนี่คือเอามาจากหม้องใดบ่จ้า
ก็เอาจากตรงนี้แหละ
อืม
เมื่อปีหกสิบ เพิ่นมาโครงการแก้มลิงนะเพิ่นก็เลยมาลอกหนองขึ้นแล้วก็ โกยดินขึ้นไปไว้นู่นหมดเลย
อ๋อ
ที่นี่ก็เลยได้ไปเอาไอ้ตรงลำคลองตอนนี้ก็ตรงนี้ก็ยังเอาบ่ได้อีกหลายปีถึงจะเอาได้คือมันหมดแล้วไงแต่ตอนนี้มันก็ลึกคือ
อ๋อ
มันก็จะมีมาเรื่อยๆนะแต่ตรงนี้อีกหลายปีหรืออาจจะว่าตรงแม่ตายไปแล้วมันมันมันก็ยังบ่มีคนทำมันก็ยังจะเอาบ่ได้แต่ถ้าทำจริงๆไอ้ตรงคลองนู่นเลยล่ะ
อ๋อ ขายไปหม้องอื่นนำบ่จ้า
ก็ขายอยู่เป็นก้อนอ่ะอย่างครูอย่างงี้ก็ซื้อไปให้นักเรียนไปทำปั่นพระ อะไรทำนองนี้แหละขายขายจะเป็นก้อน
อ่า
ก้อนละร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ในชุมชนนอกจากกิจกรรมปั้นหม้อแล้วมีอย่างอื่นให้เที่ยวอีกบ่จ้า
ตอนนี้หลวงพ่อเพิ่นก็เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงที่กับอบต.เพิ่นก็ส่งเสริมมาให้มันมีการไอ้เรือกระด้งคล้ายๆว่าท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆขึ้นมา
อืม
ตอนนี้หลวงพ่อกำลังไอ้บุกเบิกอยู่ นักท่องเที่ยวก็มีมาเรื่อยๆมาดูอย่างจังหวัดอื่นเพิ่นเพิ่นก็ไอ้มาเป็นคณะอย่างเงี้ยล่ะก็มาดูไอ้การปั้นหม้อเฮ็ดหม้อนี่ล่ะพูดถึงนักต่างชาติคนต่างชาตินี่สมัยแม่เป็นเด็กน้อย
ต่างคนต่าง
คนต่างชาติมาเยอะแต่พอเดี๋ยวนี้ก็มีจะมีแต่พวกนักศึกษาหรือครูบาอาจารย์อะไรเพิ่นเข้ามาส่งเสริมอะไรนี่
อืม แล้วกิจกรรมที่เขามาเที่ยวบ้านหม้อนี่ เขาได้เฮ็ดอิหยังแหน่จ้า พวกนักท่องเที่ยว
แค่มาดู เอ่อบางบางกลุ่มเพิ่นก็มาแบบมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆแบบแลกเปลี่ยนอะไรกันภาครัฐก็มีอันอบต.นั่นล่ะที่เพิ่นก็มาดูแลอยู่
อือ เที่ยวเคยมาสร้างความวุ่นวายให้อยู่นี่บ่จ้า
บ่บ่เพิ่นมาศึกษาแล้วเพิ่นมาเห็นการทำเพิ่นก็อันงึดนะ
จ้า <laughs>
<laughs> เพิ่นก็งึดเพิ่นก็อิหยังอยู่ว่าอ๋ออะไรทำได้อะไรประมาณนี้แหละ จ้ะ
แม่ช่วยเล่าขั้นตอนการทำหม้อให้ฟังได้บ่จ้า
คือตอนแรกแม่ก็จะเอาไอ้หัวเชื้ออันนี้นะ แต่แต่ก่อนจะใช้นี่มันก็ต้องไปเผา เผาแล้วมันจะเป็นสีแดงเหมือนหม้อที่เผาแล้ว เอาไปเผาแล้วเราก็เอาออกมาตำมาตำเราไปร่อนให้ละเอียด แล้วก็เอาไปไปผสมกับดินเหนียว เอาไปนวดเอาไปนวดปนกันแล้วก็เอามา ปั้นหม้อ มันก็จะมีขั้นตอนใน ขึ้นรูป ขึ้นรูปเสร็จแล้วก็เราก็มาเฮ็ดปากหม้อ เฮ็ดปากหม้อก็ตีตัวหม้อให้มันโป่งใหญ่แล้วก็ให้มันเนียนเนียน พอตีทำเสร็จก็จะมีการเผาขั้นสุดท้ายแล้วก็ออกจำหน่าย
ปั้นหม้อเป็นอาชีพหลักหรือว่ามีอาชีพอื่นอีกบ่จ้า
ก็จะเป็นอาชีพหลัก แต่ถ้าว่าคนไหนเขามีนาเขาก็คือไปทำ แล้วก็อีกเด็กน้อยรุ่นหลังที่เขาบ่ได้มาสนใจที่จะปั้นหม้อเขาก็ออกไปหาทำงานข้างนอกกรุงเทพอะไรประมาณนี้ ปั้นหม้อก็จะมีพวกแม่แม่อยู่บ่กี่คนที่ทำ รายได้มันก็มีอยู่แต่ว่ารู้สึกว่ามันมันจะช้า คือพูดง่ายง่ายบ่ทันกินอย่างงี้นะ
สามารถซื้อหน้างานได้เลยบ่จ้าหรือว่าต้องสั่งเฮ็ดอย่างเดียว
ได้ ถ้ามีมามาเจอหน้างานนะก็คือขายไปได้เลยแต่คนไหนที่เขาจะเอาเยอะๆอย่างสองร้อยสามร้อยใบอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้องสั่งมา
ส่วนมากคนที่เคยมาซื้อสั่งหลายหลายนี่จากจังหวัดใดแหน่จ้า
มันก็จั่งร้อยเอ็ด บรบือ ไอ้อะไรไปไกลอยู่ ถ้าคนทางอื่นเขามารับเขาก็จะเอาไปขาย พ่อค้าอยู่ในบ้านนี่ก็มีเพิ่นก็สั่งเอาไปขาย ส่วนใหญ่ก็จะปั้นเป็นหม้อ มีมีแอ่งแล้วก็มีหม้อ หม้อหุงหม้อแกง ถ้าสมมุติว่าเพิ่นอยากได้อย่างอื่น ถ้าแม่ทำได้แม่ก็เฮ็ดให้อยู่
แม่คะ แล้วตั้งแต่แม่เฮ็ดหม้อมาแม่พบปัญหาอิหยังบ่จ้า
ปัญหาก็มีอยู่ช่วงหน้าฝน มันจะทำบ่สะดวก ถ้าแดดดีดีหรืออะไรอย่างงี้ เราจะทำวันเดียวก็เสร็จ
ตารางงานจั่งใดจ้า
มันไอ้ทำทุกวัน พอถ้าเขามาสั่งแล้วก็ทำครบจำนวนแล้วก็เผาให้เขา แล้วก็เราเราก็ปั้นเผื่อไว้เผื่อไว้เผื่อเจ้าอื่นมาเอา
นี่ก็ขอขอบคุณแม่หลายๆเด้อจ้า